ได้เป็นอย่างดี ต่อมาเป็นดาวพฤหัสบดีครับ ซึ่งควบคุมเกี่ยวกับเรื่องการเงินและโชคลาภในฐานะที่เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนั่นเอง เดิมทีพฤหัสดวงนี้ให้คุณกับดวงชะตาเป็นอย่างมาก เพราะเข้าหลักองค์เกณฑ์ เมื่อดาวประจำตัวโคจรเข้ามาทับกับดาวพฤหัสบดี ถือว่ามีเกณฑ์จะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ ความปรารถนาอันใดที่เคยตั้งเป้าไว้ แต่ติดติดขัดขัดหรือมีปัญหามาโดยตลอด ช่วงที่ดาวพฤหัสบดีถูกดาวประจำตัวโคจรมาทับแบบนี้ จึงเป็นช่วงที่มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จได้ ต่อมาเป็นดาวศุกร์ครับ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ และความมั่นคงของชีวิต และอีกทางหนึ่งดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะหมายถึงเรื่องของความสำเร็จในชีวิต ดาวศุกร์จึงถือว่าเป็นพระเคราะห์ในด้านที่ดีมากๆ เมื่อถูกดาวประจำตัวคือพระราหูโคจรมาทับ จึงมีโชคก้อนใหญ่แบบฟลุกๆ โดยเฉพาะจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ รากฐานความมั่นคงของชีวิต นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้รับโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือได้รับคำแนะนำปรึกษาได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่หรือหัวหน้างาน คนที่มีดาวเสาร์โคจรสถิตกุมอยู่กับลัคนาครับ ถือว่าเข้าหลักองค์เกณฑ์ที่ดาวเสาร์ให้คุณกับดวงชะตาอยู่แล้ว เมื่อดาวประจำตัวอย่างพระราหูโคจรเข้ามาทับกับดาวเสาร์เรียกว่าเป็นพระเคราะห์คู่มิตรใหญ่ โดยที่ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงพลิกผัน ชีวิตของชาวลัคนาราศีกุมจะเกิดการพลิกผันเปลี่ยนแปลง และเปลี่ยนแปลงไปในทางด้านที่ดีกว่าเดิมเป็นอย่างมาก แต่อย่างไรก็ตามนะครับ อาจจะต้องมีความเหน็ดเหนื่อยเกิดขึ้นอยู่บ้างตามความหมายของดาวเสาร์ ต่อมาเป็นพระราหูที่โคจรมาทับกับพระราหูเดิมในดวงชะตา ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ชะตาที่ดีมาก กุศลกรรมทั้งหลายที่เคยสร้างไว้ในอดีตจะหลั่งไหลเข้าสู่ดวงชะตา ส่งเสริมหนุนนำให้พบเจอกับความก้าวหน้า เป็นช่วงที่เกณฑ์ชะตาจะมีความอุดมสมบูรณ์เข้มแข็งมากที่สุดในรอบ 18 ปี ตามความหมายของเกษตราธิบดีที่โคจรมาทับกัน ต่อมาคือพระเกศครับ เทพเจ้าแห่งสัมผัสพิเศษที่โคจรกุมอยู่กับลัคนา ถือว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่มีเซนส์พิเศษ มักสัมผัสพบเจอกับประสบการณ์ลี้ลับเป็นประจำ เมื่อดาวประจำตัวโคจรเข้ามาทับกับพระเกศจึงถือว่าเป็นพระเคราะห์ภาควิญญาณทั้งคู่ที่กุมอยู่กับลัคนา ดวงชะตาจะถือว่าเปิดรับเอาคลื่นความถี่ในด้านที่ดีเข้าสู่ดวงชะตา จะทำให้ชีวิตมีความสุขความเจริญ การที่มีศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การทำบุญในพระศาสนาก็จะเห็นผลอย่างรวดเร็ว จะไปยังแห่งหนตำบลใดก็